กินสิ่งนี้ทุกวันบำรุงร่างกายแข็งแรง กินอะไรครับ อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนักเชิญเอานิ้วแตะที่จอโทรศัพท์ของท่านนะครับ บนใบหน้าอาจารย์นะครับ จากนั้นจะพามาที่นี้นะครับ ตรงนี้นะครับใบหน้าหน้านี้นะครับให้ท่านนะครับ เอานิ้วแตะบนบรรทัดล่างนะครับ ที่ยาวๆนี้นะครับ แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้ามมาเป็นเพื่อนอาจารย์นะครับ อาจารย์จะได้ให้คำปรึกษาท่านได้นะครับ หัวล้านก็ปรึกษาได้ ท้องผูกก็ปรึกษาได้นะครับสำหรับสิ่งนี้นะครับก็คือไข่ครับ ไข่จะเอามาทำนะครับ เป็นเมนูได้หลายเมนู วันนี้อาจารย์แนะนำนะครับ เมนูง่ายๆหนึ่งวิธีนะครับ นั่นก็คือทำไข่ออนเซ็นนะครับ การทำไข่ออนเซ็นนะครับ คือเอาน้ำนะครับ เอามาต้มให้เดือดหนึ่งลิตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับใช้น้ำเปล่าเติมลงไปสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็เอาไข่นะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดไว้สิบเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาก็กินได้เลยครับ